กำลังเครียดนะฮะ แก
อะไร
เสียใจเหรอ เสียใจ
ทำไมเขาทำกับเขาแบบ ตอนแรกที่อยากได้คือตัวนี้เลยอะโอ๊ต
เหรอ เอาไงดีอะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมา เซอร์ไพรส์เบลกันนะครับ ก็คือเบล เขาอยากได้แพะ pygmy นะครับ ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ก่อนที่จะซื้อ เอ่อ pony มานะฮะ ตอนนั้นที่เบลซื้อครับเขายังไม่เขายังไม่เปิดขายนะฮะแล้วก็เอ่อตอนนี้เขาขายแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราจะซื้อให้เบลกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะจะโอนมัดจำไปนะครับว่าเอ่อเขาให้มัดจำหนึ่งหมื่นเนาะเดี๋ยวเราจะ โอนไปให้เขานะครับ เราจะซื้อจากเจ้านี้นะครับ แล้วก็น้องหน้าตาครับเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ทำให้เบลอยากเลี้ยง pygmy นะฮะ ก็จะน่ารักมาก แต่ตอนนั้นเขาไม่ขายแล้ว ตอนนี้เขาขายนะฮะ เพราะว่า เอ่อสามีเขาไม่ให้เลี้ยงอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์เบลกันครับว่าจะไปรับตัวนี้อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงนะฮะ แต่ตอนนี้เราจะจองไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราวันนั้นเราจะไปเอาอีกทีหนึ่งครับ pygmy ครับก็คือตัวตัวผู้จะถูกกว่าตัวเมียนะครับ ตัวเมียที่ซื้อมาตอนแรกคือสามหมื่นเก้าครับ ตัวนี้ประมาณสามหมื่นห้านะฮะ เดี๋ยวจะโอนมัดจำ โอเคโอนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราไปรับน้องกันเลยครับ ตอนนี้เบลกำลังหลับอยู่ เดี๋ยวให้ดู กำลังหลับอยู่ หลับอยู่ ตรงโน้นตรงโน้นหลับอยู่ตรงโน้น ทำไมนุ จะมาทำไมเข้าไป คนถึงแล้วนะครับ ก็คือโอเคเราซื้อนมไทเดนบักนะครับ ก็คือเป็นแบบนี้ ซื้อมาโหลนึงนะฮะ มันไม่มีขายเป็น เอ่อกล่องกล่องนะครับ เดี๋ยวเราคือเขากินวันละ เอ่อจริงกินวันละสามมื้อนะครับ เช้ากลางวันเย็นนะฮะ ก็คือแต่เขาบอกว่าให้ให้สองมื้อก่อนแล้วให้มื้อกลางวันเนี่ยเป็น เอ่อหญ้ากับพวกอาหารเม็ดนะครับนี่มันต้องกินนมนี้ก็คือเขากินนมนี้มาก่อนนะครับ ที่นู่นก็เลยว่าต้องจะป้อนต่อนะครับ เพื่อไม่ให้เขาท้องเสียนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นสัตว์ประเภทอื่นนะครับ ก็คือควรจะเป็นนมแพะนะครับ หรือไม่ก็เป็นนมสำหรับหมาแมวโดยเฉพาะนะครับ ก็คือเป็นแบบรอยัลคานินอะไรงั้นก็ได้นะฮะ ก็คือมันจะ safe กว่านมพวกนี้นะ แล้วก็เพื่อความเนียนก็คือเราก็ซื้อกับข้าวมาแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็หมูปิ้งของเบล นี่นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันครับแล้วเดี๋ยว น่าจะใกล้ๆเวลานะครับที่จะ เขาจะมาส่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาหมูปิ้งไม่เบลดีกว่าเขาน่าจะ ใกล้ๆมานะฮะเดี๋ยวเราจะ บอกเบลว่า เดี๋ยวเราจะเซอร์ไพรส์เบลว่าเขามาเลยแล้วกันเนาะ นะเดี๋ยวเอาหมูปิ้งไม่กินก่อนถ่วงเวลาไปนะฮะ
ดูมนุษย์ติดซีรีส์นะครับ 我这这里有。
别闹，我拿风油精，你好好闻闻。
嗯。
知道了，知道了，别挠，别挠。
เอ๋เอ๋เอ๋ ถ่ายเฉยๆ
มาเนียว ดีครับ
โอ้โอ้ลูกใจเย็นๆใจเย็น
อืม อืม
ๆเขาเขาต้องตกใจไหม
<laughs> ไม่ตกใจเลยเหรอ
ก็เขารู้อยู่แล้ว
<laughs> แล้วรู้ได้ไงอ่ะ
แกใช้บัญชีไหน
ก็บัญชีเฟซเขาไง
แล้วเขาเล่นโทรศัพท์โอ๊ตอะแล้วเขาจะไม่เห็นได้ไง
เอ้า
<laughs>
ไม่ตกใจเลยเหรอ
ก็รู้อยู่แล้ว <laughs> ก็นี่ไงเนี่ยเตรียมตัวมาถ่ายรูปแล้วไหม
ยังไงตั้งชื่อให้น้องไงตั้งชื่อให้น้อง นะ
ตัวเมียชื่อโพนี่ โพนี่ พีโน่
เอาปะ
น้องพีโน่
น้องพีโน่
น้องพีโน่โพนี่
พีโน่โพนี่
หนูชื่อพีโน่ได้ไหมคะ ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าโพนี่เยอะเลยอะ
ก็นิดหนึ่งเนาะ
โพนี่ ไม่ใช่ พีโน่
มีเขานิดหนึ่ง
ไม่น่าเชื่อเลยอะแก
เริ่มงอก
เขาอยากได้ตัวนี้มากเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่ แต่รู้ว่าแบบว่า เขาก็เลยเขาเผอิญไปเห็นน่ะ
ไม่ไม่ขายแน่นอน
เออเขาคือเขาส่องไงเขาเขาไปส่องเฟซพี่เขาประจำใช่ป่ะแล้วเขาก็เลยแบบชอบกดเข้าไปในข้อความตลอดอยู่แล้วเขาก็เลยเห็น
เออ
เออคือแกก็คุยเนียนอยู่แหละแต่ว่าความพัฒนาคือแกไม่ได้ลบแชท
<laughs>
มีเขาจริงๆด้วย
เขาเริ่มงอกแล้ว
เอาเริ่มมากแล้วนะคะพี่น้อง
เขาเริ่มงอกครับ คือเขาใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเท่าที่เคยเห็นนะเนาะ
ใช่อันนี้อันนี้ก็ตัวใหญ่กว่าโพนี่ไม่เยอะนะ
นิดนึง
เออใช่อุ้ยอึแล้ว อึตามทางเต็มเลย
อันนี้อันนี้ตัวผู้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตัวผู้
นี่ครับพีโน่
พีโน่หนูชื่อพีโน่นะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
พีโน่บอกว่าพีโน่ขุดตลอดเหมือนกัน
ไม่ได้ขุดขวิด
ควิด
ตัวนี้ต้องเรียกว่าเอาหัวขวิดโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการเซอร์ไพรส์เบลนะคะทุกคน
เซอร์ไพรส์ที่รู้อยู่แล้วว่าเซอร์ไพรส์
สำหรับคลิปนี้นะคะ ไปแล้วนะคะสัตว์แปลกอาจจะเชื่อใจคุณยากแต่เมื่อเขารักคุณแล้วเขาก็จะรักคุณไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ดังนั้นเลี้ยงเขาให้ดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย